สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ เค Review ช่องของเรานำเสนอรีวิวและวิเคราะห์เทคโนโลยีและการคมนาคมในหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับข้อมูลที่เข้าใจง่ายและครบถ้วน วันนี้เราจะพาไปดูโครงการรถไฟความเร็วสูง Royal Thai Train หรือโครงการรถไฟความเร็วสูงสายใหม่ของประเทศไทย ที่คาดว่าจะเริ่มให้บริการในปี สองพันยี่สิบหก และจะเป็นหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ เราจะรีวิวและวิเคราะห์สเปคและคุณสมบัติเด่นของโครงการนี้อย่างละเอียด ก่อนอื่นขอสรุปภาพรวมของโครงการนี้กันก่อน โครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและจีน ได้มีการเลื่อนแผนหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา แต่ล่าสุดได้ปรับแผนใหม่ให้ช่วงแรก กรุงเทพนครราชสีมาเสร็จสิ้นภายในปี สองพันยี่สิบหก โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดูแล และมีเป้าหมายขยายต่อไปจนถึงหนองคายและเชื่อมต่อกับรถไฟของ สปป.ลาวและจีนในอนาคตเส้นทางนี้จะช่วยยกระดับระบบคมนาคมและเศรษฐกิจภูมิภาคอย่างมาก ด้านสมรรถนะและสเปคโครงการนี้ถูกออกแบบให้มีความเร็วในการเดินรถสูงสุดประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้การเดินทางระหว่างเมืองใหญ่และภูมิภาคต่างๆสะดวกรวดเร็วขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับรถไฟทั่วไปที่ใช้เวลาเดินทางนานกว่าเดิมหลายเท่า เส้นทางในระยะเริ่มต้นมีความยาวประมาณ สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร จากกรุงเทพไปนครราชสีมา และในอนาคตจะขยายต่อไปถึงหนองคายเพื่อเชื่อมต่อกับโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงของจีนผ่านทางลาว ในด้านการออกแบบถึงแม้รูปลักษณ์สุดท้ายยังไม่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จากภาพเรนเดอร์และต้นแบบแสดงให้เห็นว่าตัวรถจะมีรูปทรงเพรียวลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ มีไฟหน้าและโครงสร้างภายนอกแบบทันสมัย ซึ่งจะช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความประหยัดพลังงาน ภายในขบวนคาดว่าจะติดตั้งที่นั่งกว้างขวาง สะดวกสบายพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่น Wi-Fi และพอร์ตชาร์จไฟรวมถึงระบบลดเสียงและแรงสั่นสะเทือนเพื่อความสบายของผู้โดยสารในการเดินทางระยะไกล ด้านความปลอดภัยโครงการนี้มีแนวโน้มจะใช้ระบบสัญญาณและควบคุมแบบทันสมัย เช่น อี ที ซี เอส หรือระบบควบคุมความเร็วขั้นสูง เพื่อให้การเดินรถเป็นไปอย่างแม่นยำและปลอดภัย ระบบเบรกฉุกเฉินและมาตรการรักษาความปลอดภัยในกรณีฉุกเฉินก็จะถูกรวมไว้ในมาตรฐานการออกแบบ ผลกระทบของโครงการนี้ต่อประเทศมีหลายด้าน ด้านแรกคือการเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาค การเดินทางจากกรุงเทพไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะใช้เวลาน้อยลงมาก และเมื่อเชื่อมต่อกับลาวและจีน จะเปิดประตูสู่เครือข่ายการคมนาคมข้ามประเทศ ส่งผลดีต่อการค้าการท่องเที่ยวและการขนส่งสินค้าด้านที่สองคือการกระตุ้นเศรษฐกิจและการพัฒนาเมือง เส้นทางรถไฟความเร็วสูงมักดึงดูดการลงทุนรอบสถานี เกิดการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์และที่อยู่อาศัยตามแนวทาง ที โอ ดี Transit Oriented Development ซึ่งจะช่วยสร้างงานและเพิ่มมูลค่าที่ดิน ด้านที่สามคือประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม การใช้พลังงานไฟฟ้าจะช่วยลดการปล่อยคาร์บอนเมื่อเทียบกับการใช้รถโดยสารหรือเครื่องบิน อย่างไรก็ตามโครงการนี้ก็มีความท้าทายทั้งเรื่องการก่อสร้างที่ล่าช้าจากเดิม ปัญหาการเวนคืนที่ดินการจัดหางบประมาณและขั้นตอนการประสานงานระหว่างประเทศ แม้ปัจจุบันรัฐบาลไทยประกาศว่าโครงการระยะที่ หนึ่ง กรุงเทพนครราชสีมาจะเสร็จในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบหก แต่การดำเนินงานในระยะต่อไปยังต้องใช้เวลาและการลงทุนเพิ่มเติมอีกมาก โดยสรุปแล้วรถไฟความเร็วสูง Royal Thai Train ถือเป็นก้าวสำคัญของระบบคมนาคมไทย ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงการออกแบบที่ทันสมัยระบบความปลอดภัยขั้นสูงและผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ทำให้โครงการนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก แม้ยังมีอุปสรรคแต่หากโครงการดำเนินไปตามแผนก็จะเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางในประเทศไทยและภูมิภาคไปอย่างสิ้นเชิง ขอบคุณที่รับชม เจ เค Review หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอข้อมูลและรีวิวที่น่าสนใจในครั้งต่อไปครับ